สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเบสิคของการ layup การ layup เป็นพื้นฐานสำคัญที่นักบาสทุกคนควรทำได้ และถูกต้องตามแบบฉบับ สำหรับข้อแรกของการ layup ให้เริ่มฝึกจากการยืนเท้าขนาน แล้วจากนั้นให้เคาะบอลพร้อมกับก้าวขาคนละข้างกับแขน เช่น การเลข้างขวา ให้ก้าวขาซ้ายพร้อมเคาะบอลมือขวา จากนั้นให้เริ่มก้าวเท้าขวา นับเป็นก้าวที่หนึ่ง แล้วต่อด้วยเท้าซ้ายเป็นก้าวที่สอง และจังหวะสุดท้ายก็จะปล่อยบอลโดยการเทคตัวกระโดดจากก้าวที่สองเมื่อกี้ แนะนำลองฝึกจากช้าๆ และฝึกซ้ำๆ ประมาณข้างละ 10-15 ครั้ง ข้างซ้ายก็ทำเหมือนข้างขวา แค่เปลี่ยนขาและแขนให้กลับกัน เช่น ถ้า layup ข้างขวา เริ่มจากเคาะบอลมือขวาพร้อมก้าวขาซ้าย layup ข้างซ้ายก็จะเป็นการเคาะบอลมือซ้ายพร้อมก้าวขาขวานั่นเองครับ แล้วก้าวซ้ายนับเป็นหนึ่ง ก้าวขวานับเป็นสองต่อไป เป็นยังไงกันบ้างครับ คงพอจะได้แนวทางในการฝึก layup ซ้ายขวากันแล้วใช่ไหมครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆซ้อมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ